สวัสดีครับ มาพบกับแปลง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางวาที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ แปลงนี้ก็อยู่ในชุมชนเลย แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวถนนพหลโยธิน ตัวแปลงที่ดินก็อยู่จากตัว สนามบิน ตัวจังหวัดมาประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ทางด้านทิศเหนือ ตัวแปลงที่ดินนี่ก็อยู่ ใกล้ๆกับแม่น้ำวังนะครับ อันนี้ก็เป็นคลองส่งน้ำแม่น้ำวังที่หน้าด้านของหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็ แปลงที่ดินก็อยู่ในบริเวณนี้ ถนนที่เข้าไปที่แปลงที่ดินเนี่ยยังเป็นถนนดินอยู่นะครับ ลงจากถนนคอนกรีตมาประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ถึงจะถึงแปลงที่ดิน ระยะ ยี่สิบ เมตรเนี่ยก็เป็นถนนดินนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาลงไปเดินข้างล่างดูนะครับ ว่าสภาพ ทางเข้านะครับ ตัวที่ดินนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวที่ดินก็อยู่ในบริเวณนี้นะครับอยู่ใน บ้านเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ระหว่างบ้านเพื่อนบ้านนี่เองนะครับ ถนนทางเข้ามาก็อยู่ในบริเวณแนวต้นสักเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ให้เห็นตัวชุมชนบ้านไซมูลนะครับ เป็นชุมชนใหญ่ ใกล้ๆกับแม่น้ำวังภูเขาที่เห็นนั่นก็คือภูพระบาทนะครับ ขึ้น เลาะๆข้างภูเขานั้นไปก็จะขึ้นไปที่จังหวัดพะเยา จังหวัดเชียงรายนะครับถนนพหลโยธินทางหลวงหมายเลขหนึ่งเนี่ยผู้คนก็ใช้เส้นนี้เป็นหลักที่ ขึ้นไป อำเภองาว จังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้ก็ ในบริเวณ หมู่บ้านครับ อันนี้ก็ มีหลายๆหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ก็ ชุมชนเยอะแถวนี้นะครับ ตัวที่ดินก็อยู่ในบริเวณนี้นะครับ ที่วงให้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะ บินผ่านไปพาไปดูแม่น้ำวังหน่อยหนึ่งนะครับ ว่าแม่น้ำวังนี่ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ นี่ก็นี่มาถึงแล้วตัวแม่น้ำวังนะครับแถวๆนี้เนี่ยชาวบ้านนี่ชอบทำ ไร่สับปะรดกันเยอะนะครับ ก็จะเห็นมีไร่สับปะรดอยู่ เวลาขับรถผ่านไปนะครับ ก็จะมีขายสับปะรดอยู่ข้างทาง แถวแถวตำบลบ้านเสด็จแถวแถวในบริเวณพื้นที่แถวนี้แหละนะครับเยอะแยะนะครับ อันนี้แม่น้ำวัง เขื่อนกิ่วลมอยู่ทางด้านไกลขึ้นไปทางด้านนี้นะครับ มาบริเวณช่องภูเขานั่นแหละ อันนั้นเป็นเขื่อนกิ่วลมนะครับ เขื่อนกิ่วลมก็อยู่ไม่ไกล วันนี้ชอบทำสวนสักกันแต่แถวนี้มีสวนสักบ้าง ข้างๆภูเขานั้นก็จะเป็นถนนพหลโยธินนะครับ ห่างจากบริเวณนี้ประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรก็จะถึงถนนพหลโยธิน อันนี้ก็ ตัวที่ดินอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านเพื่อนบ้านนี่แหละไม่ไกลนะครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับนี่ราคาเบาๆสามารถ โทรต่อรองราคากับเจ้าของได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ผมมาข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปที่ทางเข้านะครับ ทางเข้าก็อยู่บริเวณนี้แหละนะครับ เดินมานะครับเรามาถึงเสาไฟฟ้ามาถึงลานกว้างนี้นะครับก็ เข้าไป เห็นต้นลำไยเห็นบ้านหลังคาสีแดงนี้เราก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าไปตามถนนคอนกรีตนี้นะครับ ซ้ายก็ อยู่ในชุมชนเลยนะครับไม่เปี่ยวนะฮะแต่ว่าก็ ไม่ได้อยู่กลางชุมชนนะฮะอยู่ท้ายชุมชนออกมา ขอบขอบไปอย่างนั้นนะขอบขอบชุมชนนะครับ อืม อันนี้บ้านคุณยายไม่รู้ ตั้งใจทำ กรีนวอลหรือเปล่า รั้วเขียว นะครับอันนี้เราก็เดินเข้าไปอีกนะครับ ลงจากถนนคอนกรีตนี้ไปนะครับประมาณยี่สิบเมตรก็จะถึงตัวที่ดินแล้วนะครับ แนว เขตที่ดินก็ชัดเจน เจ้าของรังวัดเอาไว้แล้วนะครับหาหมุดเจอแน่นอนนะครับ นี่ก็ ลงมา นี่นะครับตรงนี้เนี่ยเป็น ช่องถนนระบุใน โฉนดที่ดินเลยนะครับอันนี้เป็นถนนสาธารณะอันนี้ก็เข้ามาแล้วครับจ้าเอ๋หมุดที่หนึ่งนะครับหมุดที่หนึ่งก็อยู่ตรงนี้ท่อ พี วี ซี สีฟ้านี้ อันนี้ก็ ยังเป็น สวนสับปะรดอยู่นะครับ หมุดที่หนึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปต่อ ในบริเวณนี้แหละนะครับในภาพนี้แหละเดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่ หมุดที่สองทางด้านท้าย นู่นอยู่ไกลลิบๆสีฟ้านู่นนะครับ โอเคหมุดที่สองอยู่ตรงนี้ หมุดที่สองอยู่ตรงนี้นะครับก็แนวเขตก็อยู่ตรงนี้แหละฮะแนวต้นสักเนี่ยไปนะครับเขาปลูกแนวต้นสักไปเป็นกันแนวอยู่นะครับกันเขตอยู่ โอเคอันนี้ก็เป็น ให้เห็นช่องนะครับมาทะลุไปที่ถนนคอนกรีต อันนี้ก็ แปลงว่างๆของคนอื่นนะครับยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ ก็อยู่ไม่ไกล สนามบินอยู่ไม่ไกลตัวจังหวัดเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมมาอยู่ที่กลางแปลงที่ดินนะครับอันนี้หลังบ้านเพื่อนบ้านนะครับ หมุดที่หนึ่งนะครับที่เราเดินเข้ามาจากด้านหน้าอยู่ตรงนี้ หมุดที่สอง อยู่หัวมุมประมาณนี้นะครับประมาณแนวต้นสักนี่แหละ แล้วก็ แนวต้นสักหมุดที่สามนะครับอยู่หลังบ้านนี้ แล้วก็ หมุดที่สี่ก็ อยู่หลัง ศาลาน้อยนี้นะครับของบ้านเพื่อนบ้านนะครับที่เห็นถุงพลาสติกตรงนี้แหละอยู่หลังกอไผ่นี้นะครับ ก็ให้เห็นพื้นที่คร่าวๆประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ครับ ยินดีให้ข้อมูลครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ